เช้าแล้วครับผมเรียกได้ว่าเมื่อคืนก็ฟาร์มมาได้เยอะอยู่นะถือว่าได้ไม้ได้ฟางอะไรไปเก็บไว้หน่อยครับผมนี่แหละก็หนักตัวอย่างนี้ด้วย <laughs> พี่หลามเขานี่ถือว่ามีประโยชน์นะเพราะว่ามันเป็นชายหาดเราแยกออกมาจากบ้านหลักใช่ไหมใช้แค่นี้ก็พอครับผมไม่ต้องถึงขั้นไปจับบอลตรงบอลโต้หรอกนี่พี่สามเขาก็พอแล้วฮะบิด speed ได้ปะ speed ครับผมท่า speed ของเขาแต่ว่าเบาหวิวครับผมวิ่งไหมโอ้โหเบรกก่อน <laughs> ตัวหนักด้วยครับผมเห็นว่าตัวหนักแล้วก็พี่ตามเขาจะวิ่งเบาแบบนี้เลยเนาะตามน้ำหนักครับผม โอเคเดี๋ยวพี่คิดว่าตอนนี้ครับผมเรามีแบบว่าลงโดโด้แล้วอะไรแล้วนะลงเพาะพันธุ์โดโด้ทุกอย่างแล้วครับผม คิดว่าจะทำไอเขาเรียกว่าลงปลูกผักครับผมลงปลูกผักผลไม้แล้วต้องใช้ปุ๋ยเยอะด้วยนะเดี๋ยวต้องนำปุ๋ยเพิ่มครับผม ปุ๋ยแค่อันเดียวไม่พอจริงๆ แล้วถามว่าถ้าวางได้ไหมวางกับพื้นได้ครับผมไอตัวที่แบบไว้ปลูกผลไม้เนี่ยแต่มันไม่สวยไงเราจะวางบนพื้นแบบนี้ไปครับผมเดี๋ยวจะทำพื้นขึ้นมาเนาะ โอเคเราค่อยๆทำไปทีละอย่างครับผมเพราะว่าเราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมวันต่อวันนะ โอเคแล้วเช้านี้ก็ขอเคลียร์ของทำอะไรก่อนนะผมจัดการเรื่องโดโด้ให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะ ของเยอะเหลือเกิน โอเค เจ้าพวกนี้โตยังเนี่ย เอายังไม่โตครับผมเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงอีกเหรอ <laughs> เนี่ยเจ้าพวกเนี้ยถือว่าเราอ่ะตั้งใจทำให้มันแบบว่าฟักออกมาแล้วมันสมบูรณ์ครับผมแต่ว่าไข่เนี่ยเมื่อวานที่เก็บได้ในเล้าเนี่ย มันไม่สมบูรณ์นะไข่แบบเนี้ยจริงๆพี่ไม่อยากให้มันแบบ ทำการเดินแล้วฟักมันออกมาเพราะว่า ถ้ามันฟักออกมาแบบเนี้ยมันไม่สมบูรณ์ครับผมเราไม่ได้ตั้งใจเลือกมาแบบพวกนี้ไงเห็นไหม เนี่ยสามแฝดก็ยังตัวใหญ่เลยครับผม แต่ในเล้าอ่ะเหมือนมันเดินไปเรื่อย เห็นไหม เหมือนมันเดินไปของมันเฉยๆครับผม แล้วคือแบบมันก็ออกขึ้นมาตามธรรมชาติอ่ะแล้วมันก็โตไม่สมบูรณ์ครับผม นี่เลยครับผมปัญหา อย่าฟักกันออกมาบ่อยนะลูกนะเดี๋ยวพี่จะจับให้พวกตัวผู้นะผมหยุดเดินไปเลย เพราะว่าเดินไปเดินมาแล้วก็ผสมพันธุ์กันครับผมแต่ตัวแบบว่าตัวเมียเนี่ยต้องให้มันเดินครับผมเพื่อให้มันออกไข่เยอะๆเนาะ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าครับผมให้มันเดินไปงั้นแหละ อันนี้น้องส้มนี่ว่า น้องส้มนี่ให้หยุดเดินไปเลยเนาะกับพี่ม่วงอยู่ไหน น้องส้มเพราะว่าตอนน้องส้มเนี่ยเป็นแม่พันธุ์รุ่นแรกครับผมแล้วก็พี่ม่วงเนาะแต่ตัวอื่นเนี่ยในอนาคตอ่ะเราถ้าเราจะจับไดโนเสาร์อื่นเราต้องปล่อยนะเพราะว่า ARK มือถือมันไม่ได้มีให้จับไม่จำกัดเหมือน ARK PC เนาะ พี่ม่วงจอดเลย โอเค เพราะยังไงเราโอ้ถ้าเราเอาแต่โดโด้เป็น10-20 ตัวอย่างเงี้ยช่องที่เราจะจับไดโนเสาร์ต่อมันก็โอ้โหน้อยลงครับผม นี่คือ ARK มือถือเนาะมันจำกัดในการจับไดโนเสาร์ด้วยครับผม โอเค นี่แหละน้องส้มพี่ม่วง จอดอยู่ตรงนี้แล้วกันนะคอยเฝ้าคนอื่นเขานี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นแรกครับผม เฝ้าเพื่อนๆหน่อยเฝ้าน้องๆหน่อยนี่ เดินกันให้ควัก ตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียบ้างเนี่ย ไอ้นี่เห็นไหม มันจะมีตัวผู้กับตัวเมียผมจะให้มันเดิน เดี๋ยวพี่จัดการก่อนเคลียร์เรื่องนี้ก่อน น่าจะเสร็จแล้วล่ะน่าจะครบแล้วครับผมคงไม่มีไก่เกิดมั่วแล้วนะ <laughs> โอเคครับผมทุกคนนี่ก็คือการเคลียร์ยามเช้าที่มันวุ่นวายครับผมถ้าเราจะทำเพาะพันธุ์โดโดมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมอันนี้เราไม่ได้ข้ามวันข้ามคืนนะเราก็จะได้เห็นไปว่าเฮ้ยแต่ละช็อตนะครับผมมันลำบากจริงๆครับผมในการเลี้ยงโดโดกว่าจะให้มันเติบใหญ่ขึ้นมาเนี่ยในอนาคตเดี๋ยวได้เห็นกันแน่ครับผม โอ้ยังไม่เกิดเลย แล้วเราไปทำอะไรรอก่อนดีวะเนี่ย ปุ๋ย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  <laughs> นี่เอานี่ก็ได้ของพี่ดอนเอ้ยโอ้โหเกิดบ่อยครับผม ของเจ้าหมูจับมาเพื่อทำปุ๋ยครับผมทำปุ๋ยได้เยอะเดี๋ยวเราสร้างเพิ่มขึ้นมาทางนี้แล้วกันนะ ขอเอาโทษทิ้งไปก่อนตรงนี้ เพราะว่าเอ้ยจะว่ามันสวยไหมมัน ก็ได้อยู่นะพี่อาจจะไม่ถนัดในการทำพวกอะไรให้มันสวยๆงามๆครับผมแต่ ทำให้มันเป็นระเบียบพี่ทำได้นะ <laughs> นี่ครับผมเราจะวางต่อมา เราจะวางเป็นช่องไปครับผมอันนี้เดี๋ยวพี่จะทำเป็นโรงไอ้นี่แล้วกันนะครับผมทำเป็นที่ปลูกผลไม้เนาะ แล้วก็เราจะวางปุ๋ยเพิ่มข้างๆก็จะสวยนะบันได โอเคโอ้โหทำได้อันเดียวเดี๋ยวค่อยมาต่อเพิ่มครับผมทำไปดีละอย่าง มันต้องมีบันไดใช่ไหมนี่เลยครับผม โอ้สวยงามครับผมระวังวางยาวมาถึงนี่เลยแต่ตอนนี้เรายังไม่มีของ ต้องไปฟาร์มอีกครับผม โอ้โหถือว่ามันก็ดีครับผมระวางแบบปลูกผลไม้ตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราต้องการเราก็มาเอาตรงนี้ก็ได้ครับผมตรงบ้านหลักคงไม่จำเป็นต้องปลูก โอเค ใกล้ฟักยังอ่ะโอ้ใกล้แล้วครับผมมา เดี๋ยวเรารอฟักเลยครับผมทุกคน16 15นี่แหละครับผมแต่ไข่มันไม่สมบูรณ์มันก็ไม่ต้องลุ้นเยอะหรอกเพราะว่ามันอาจจะไม่ตัวใหญ่ครับผมถ้าดูแล้วตัวใหญ่มันออกมามันก็จะตัวใหญ่เลยครับผมตัวแบบเอ้ยดูแล้วมันตัวใหญ่เลยอ่ะ3 2 1 action เรียบร้อยครับผม baby โดโดมาอีกตัวแล้วนี่ครับผม แต่มันตัวเล็กจริงๆว่ะอันนี้ไม่ได้ครับผมต้องบอกเลยสเกลไม่ได้ไม่ผ่านนะครับผมแต่ต้องรอดูเผื่อมันจะฟุกตัวใหญ่ขึ้นมาเราก็ไม่รู้ครับผมใช่ไหม ก็เลี้ยงไปก่อนครับผม ยังไงเราก็ต้องปล่อยอ่ะโอ้โหตอนปล่อยนี่สงสารแน่ตัวนี้ตัวใหญ่ชัวร์ตัวนี้ตัวใหญ่แน่นอนครับผมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวใหม่ อ้าวมันให้กดหน้าผม มันก็ได้แค่นี้เลยจริงๆความต้องการเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรารอดูเลยแล้วกันครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ยจะได้สเกลเท่าไหร่เนาะ 100% โอ้โห 1.17 ครับผมทุกคน ว้าว โอ้โหเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วฮะตอนนี้ โอ้โห เอาเรื่องว่ะเดี๋ยวรอดูอีกตัวครับผม 1.17 เห็นไหมมันจะดูแบบใหญ่เลยครับผม เฮ้ยโอ้โห 1.20 วู้ โอ้โหทุกคนดูนะดูสเกล 1.17 1.20 มันใกล้กันเลยครับผมทุกคนมันห่างกันนิดเดียวแต่ว่าเราวัดกันด้วยสเกล อันนี้ยังไม่โตเลยแฝดสาม โอ้โหเอาเรื่องครับผมมาเดี๋ยวเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวต่อไปครับผม แต่แอบเสียดายครับผมได้แต่ตัวผู้โอ้ยถ้าได้ตัวเมียตัวผู้คู่กันนะ สวยงามเลยครับผมสเกลขนาดเนี้ย เพราะยังไงเราก็ต้องเอา 1.20 เป็นตัวพ่อพันธุ์ตัวต่อไปครับผม 1.17 คงไม่ได้เป็นนะผม โอเคทุกคนนี่ก็ ช้าๆแบบนี้นะมันไม่มีอะไรเอ้ยเดี๋ยวเราไปทำไอ้นี่ว่ะลืมปุ๋ย <laughs> เฮ้ยปุ๋ยมันต้องใช้เวลาทำนะผมทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปทิ้งได้ทิ้งไปก่อนครับผม เราทำเผื่อไว้แต่พี่คิดว่าพี่จะทำหลายๆอันหน่อยแต่ต้องไปฟาร์มของเพิ่มแหละเดี๋ยวค่อยทำเพิ่ม นี่แหละครับผมเพราะปุ๋ยอะเวลาเราปลูกผลไม้ปลูกผักอะไรพวกนี้มันจะต้องใช้ปุ๋ยเยอะครับผม นี่แหละเราต้องทำเผื่อไว้ ดีที่สุดครับผมทำเผื่อไว้เพราะว่ามันใช้เวลาทำนานเนาะ อันนี้เวลาของจริงเลยนะผมมาเดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อฮะ นี่ไปพี่ตามเขาครับผมช้าๆแบบนี้ก็ฟาร์มแหละมันไม่มีอะไรครับผม ไม่คือถ้าเป็นพวกแบบว่าเมื่อก่อนพี่เล่นอ่ะอันนี้เอาชีวิตรอดไปวันๆครับผมเราต้องหาทำอะไรไปวันๆใช่ไหมการฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ให้เห็นกันครับผมแต่เมื่อก่อนอ่ะพี่คือจับตัวอะไรพี่ก็มาจับเป็นคลิปๆไปครับผมใช่ไหม มันจะไม่เหมือนกันครับผมคนเล่นมันจะสไตล์กันใช่ไหม นั่นเลยครับผม นี่เลยการฟาร์มเรื่อยๆฮะ มีพี่สามเขาก็ดีนะเวลาบิด speed ฟาร์มแบบเอาหัวงัดเนี่ยมันได้น้อยครับผมแต่ถ้าวิ่งชนนี่คือวิ่งชนอันไหนคือได้ของอันนั้นเลยนะ นี่ครับผมข้อดีฮะฮะจ้า เหมือนเห็น raptor อยู่แถวนี้เข้ามา เข้ามานี่มาแล้ววิ่งใส่เลยครับผมอย่างห้าวหาญมาดิงัดไปดิงัดไปดิ โดนเรียงตัวนี่เราไม่จำเป็นต้องจับ raptor แถวนี้ครับผมไม่รู้เอาไว้ทำอะไรฮะแค่พี่ตามเขาก็ป้องกันได้ละ คือไปจับเอาไว้บ้านหลักดีกว่าครับผมมาเข้ามาเข้ามา <laughs> ดูมันเข้าแทบไม่ถึงพี่สามเข่าเลยครับผมโอ้โหเรียบร้อยไปตัวดึงเรียบร้อยไปสองยาว ยาวกับพี่สามเข่าเว้ยแถวนี้พี่สามเข่าคุมเข้าใจ โอเคครับผมโอ้ยเกยคาโนมาคาโนมา แม่ไม่อยากตีมันนะคาโนเนี่ยไปเดี๋ยวกลับบ้านเอ้ย โอ้โหเข้าข้างหลังอุตส่าห์ไม่อยากตีจะบิดรถหนียังเข้ายังกลับมา มันเสียเวลาพี่ไหมต้องไปฟาร์มคนต้องไปฟาร์มอย่าห้าวหาญคาโน่ คิดว่าแกเป็นใครวะโอ้โห โธ่จะเข้าข้างหลังเราด้วยครับผม <laughs> คนจะไปฟาร์มต่อแล้วหน่อย มาให้เจ็บตัวเพื่ออะไรนะคาโน่ถามจริงๆเองทำเพื่ออะไรเฮ้โอ้โหหนักตัวมากเลยครับผม <laughs> วิ่งไม่ออกแล้วฮะเพราะว่าเราฟาร์มมาเยอะจริงๆครับผมนี่แหละเราค่อยๆทยอยฟาร์มครับผมเดี๋ยวก็คืนเราค่อยฟาร์มต่อเนาะ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมจริงๆเวลาที่มาเล่นเนี่ยพี่ไม่อยากจะมาฟาร์มให้ดูหรอกเพราะมันอาจจะเสียเวลาหรือน่าเบื่อไปครับผมแต่ก็จะตัดให้อะนะ เพราะว่าเราฟาร์มกลางคืนทุกคนก็จะได้แบบ ไม่ต้องมาเล่นไปด้วยฟาร์มไปด้วยแบบนี้ครับผมแต่มันก็ดูมีอะไรทำดีนะวันหนึ่งเนี่ย <laughs> โอเค เราต้องเคลียร์เอ้ยเราต้องสร้างไอ้นั่น มันต้องใช้ของอะไรบ้างวะจริงๆแล้วอะ เราต้องสร้างพื้นเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะสร้างไอ้ตัวที่แบบเขาเรียกอะไรว่าตัวปลูกผักอะมันเป็นเหมือนครอปครับผม เราก็ต้องสร้างเพิ่มด้วย พื้นก็สร้างเอาให้มันยาวนะผมเวลาเราใช้พื้นเนี่ย ก็ถือว่าจริงๆนะมันถ้ามันปลูกตรงพื้นนะมันจะดูแบบไม่สวยเท่าไหร่อะผมพอไปปลูกแบบ บนฟลอร์ <laughs> มันก็พื้นเหมือนกันปะวะ ไม่พื้นดินเนี่ยถ้าปลูกบนพื้นดินมันไม่ค่อยสวยอะผมใช่ไหม หลายๆคนชอบโอ้ยมันต้องใช้หินด้วยโอ้โหใจหินครับผมแล้วฟาร์มด้วยมือ เมื่อไหร่จะเสร็จแล้ว ต้องใช้พี่ดาวดีโคลัสมานะเนี่ย ยืมตัวมาจากบ้านหลักแป๊บหนึ่งนะลูกดาว โอเคครับผมส่งตรงมาเลยฮะถึงชายหาด <laughs> ปึ๊บ สวยงาม นี่เป็นทางยาวแล้วเห็นไหมเราก็จะวางข้างบนนี้ครับผมครอปที่แบบว่าใส่ผลไม้ใส่ผักผลไม้เราจะวางข้างบนนี้แหละ เดี๋ยวรอพี่ดาวดีโคลัสมาฟาร์มหินเพิ่มครับผม ส่งตรงมาเรียกว่าวันนี้พามาเที่ยวชายหาดครับผมเที่ยวข้างทะเล อันนี้ทำได้เพิ่มอยู่ครับผมเราจะต่อไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ต่อตรงนี้ ฟึบ เอ้าพี่ดาวโอ้โหมาแล้วครับผมทุกคน โอเค มาเดี๋ยววันนี้เราไปช่วยพ่อฟาร์มหินหน่อย เรียกว่าส่งตรงครับผมคือไม่จับสองตัวแบบแองกิโลนะเพราะว่าอันนี้มันเอามาจากบ้านหลักมาชายหาดเอ้ย เดี๋ยว โอ้โห โดโด้ใช่เลยครับผม ออกมาจากเหลาได้ยังไงวะเนี่ย ตัวว่าอยู่ทำไม <laughs> ทำไมมี level up ด้วยโอ้โห โอ้โหอะไรของเขาครับเนี่ย โอ้โห มีเพิ่มไหมเดินข้างนอกเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหตายอยู่ในเล้าออกมาเฉยตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ครับผมมันต้องมีเลเวลขึ้น <laughs> ตกใจเลยไปพี่ดาวดีโคลัสโอ้โหฟาร์มหินต่อเฮ้ยอันนั้น ใช่ไหมนะ ไอเดินระแวงแถวนี้ไม่รู้ว่าตัวไหนจริงตัวไหนใช่ของเราหรือเปล่า นั่นแหละ โอ้โหเอ้ยออกมาจากเล้าเฉยเลย พี่มอสจอบเดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมมา เยี่ยมพี่มอสจอบหน่อยแล้วกัน โหไม่ได้เจอนานเลยลูก พออันนี้พี่เอาฟาร์มไฟเอ้ย โอ้โหวันนี้มีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์ว่ะทุกคนโอ้โห หนู ไข่ฟักแล้วด้วยตามธรรมชาติแล้วด้วยโอ้โห เอามาช่วยกันฟาร์มใช่ไหมพ่อแม่ลูกใช่ไหมก็ได้ จริงๆอ่ะพวกเนี้ยมันฟาร์มไฟเบอร์ไม่ได้เยอะครับผมเพราะว่าพี่เอามาไว้ในที่ที่แบบ คือไอตัวต้นหญ้ามันเกิดน้อยแต่พี่ก็ไม่ได้อยากจะอะไรมากเท่าไหร่ครับผมจริงๆแล้วอะ เราว่าแบบให้มันเดินตามธรรมชาติเฉยๆครับผมเพราะไฟเบอร์พี่ฟาร์มเองก็ได้เอาพี่เล็บยาวไปฟาร์มยิ่งได้เยอะครับผมไฟเบอร์พี่ไม่ขาดหรอกจริงๆ อันนี้ให้มันเดินกันเล่นๆเฉยๆเนาะ โอ้โหก็ได้น้อยครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเอากับพี่เล็บยาวเอาแล้วกัน พี่มอสจอบเอ้ยโอ้โหออกไข่เฉยเลยมาช่วยกันฟาร์มก็ดีครับผมถือว่าดี โหแต่รอดได้ยังไงวะเนี่ยอีกนิดเดียว7 6 5 4 3 2 1 action What โอ้โห โอ้โห3ตัว โอ้โหเอามาทำเพื่อโอ้ยตัวเลี้ยงมอสจอบเป็น5ตัวเลยเหรอวันนี้โอ้โห คิดว่าจะพ่อแม่ลูก3ตัวเฉยๆแล้วพี่จะเอามาทำอะไรวะเนี่ยเยอะขนาดเนี้ยโอ้โห จะปล่อยก็ สงสารโอ้โหแฝดสามอีกแล้วเหรอ ขยันได้แล้วด้วยนะโดโด้ไม่พอลามายันมอสจอบโอ้โห นี่จะฟาร์มไฟเบอร์เอาไปปล่อยไว้ตรงที่แบบไฟเบอร์เยอะๆเลยดีมั้ง5ตัวเนี่ยเหรอ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยหรืออนาคตเราอาจจะไปทำที่แบบ ว่ะ พาย้ายไปเดินที่ตรงไฟเบอร์เยอะเลยก็ดีครับผมทุกคนมันก็ดีนะอันนั้นอะ ช่วยได้ครับผมจะปล่อยก็ไม่กล้าแล้วโอ้โหเพิ่มช่องมาอีก5ตัว อ่ะพอเอามาผลไม้มาให้แล้ว <laughs> โอ้พูดไม่ออกครับผมอะไรกันครับเนี่ย เกิดมาขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห baby มอสช็อป ไอจะปล่อยก็สงสาร ให้มันโตก่อนแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าไดโนเสาร์เรายังช่องไม่เต็มครับผมพี่ก็จะเอาเก็บไว้อย่างนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นโดโด้หรือมอสช็อปหรืออะไรครับผมเราเล่นแบบ feel ธรรมชาติเลยครับผม feel แบบ เอาชีวิตรอดอะนะ เราจะไม่ปล่อยตัวไหนไปครับผมแต่ช่องเต็มเมื่อไหร่นี่ก็ปล่อยนะ <laughs> ถ้า mobile มันให้จับไดโนเสาร์ไม่จำกัดก็คงจะดีใช่ไหม ไม่ต้องฟาร์มกันแล้วครับผมพวกนี้ เดี๋ยวพี่ทำไอ้นี่ด้วยดีกว่ารางอาหารครับผม เพราะว่ามอสท็อปถามว่าหาอาหารกินเองได้ไหมได้ครับผมแต่ว่าตรงนี้มันเอาไว้เลี้ยงเด็กๆด้วยครับผม เนาะ ไปเดี๋ยวพ่อดำมาให้แล้วกันพี่มอสท็อป โอ้โหเหลือจะเชื่อครับผมไปพี่ดาว <laughs> ได้หลานแฝดสามครับผมโอ้โหโอเคเลย โอเคเลย แถวนี้ก็มีหินอยู่เนาะ โอ้มีเยอะอยู่ครับผมนั่นอันใหญ่อยู่ครับผม เราฟาร์มแค่นี้ก็น่าจะเต็มกลืนแล้วผมจริงๆดาวดีโคลัสฟาร์มได้เยอะนะได้หินเยอะอยู่แล้วผมไม่ต้องกลัวเป็นพันน่ะยังไงก็ได้เป็นพันอยู่แล้วครับผม นี่แหละเราถึงเอามาฟาร์มไงอันไหนที่ขาดเหลือครับผมอย่างตอนที่พี่จับไอ้เจ้าเอ็งกิโล2ตัวเพราะไม่อยากแบบโอ้โหย้ายมันมาจากเขาพอไปเขาแล้วก็ต้องดึงมันไปจากบ้านหลักอันนั้นมันก็ไม่ใช่ครับผม คือเราเอามาฟาร์มไว้ให้เป็นบ้านหลักเลยเนาะแต่หินน่ะเราไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ครับผมเราเลยจับเจ้าดาวตัวเดียวพอ จริงๆตอนนี้เราต้องมีทีเล็กฟักลูกทีเล็กบ้างแล้วนะครับผม ฟักแต่โดโด้เนาะ ลูกทีเล็กลูกสไปโนต้องมาแล้วครับผมเอาให้หมดใช่ไหม <laughs> เอามาแบบเป็นแพ็คเลยครับผมถ้างั้นน่ะทุกตัวเลยไหม ทีนี้แหละเต็มบ้านพอจะจับตัวอะไรก็ไม่ได้แล้วนะไดโนเสาร์ dungeon นี่อนาคตนี่จะได้จับไหมเนี่ย โอ้โหอยากเอาตัวเรืองแสงมาไว้ครับผมเวลาเดินกลางคืนแล้วมันสวย เดี๋ยวอัพเอาเป็นน้ำหนักนะครับผมเพราะว่าพี่ดาวเนี่ยรับน้ำหนักของพวกหินได้คูณ2นะครับผมควรจะอัพน้ำหนักเป็นหลักเนาะ ฟาร์มกันไปยาวๆครับผมทุกคน นี่แหละการใช้ชีวิตที่แท้จริง เดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ไปด้วย นั่นแหละครับผม เห็นไหมมันตรงนี้มันก็มีหินเยอะอยู่ครับผมเพราะมันเป็นข้างชายหาด โอเค นี่แหละเราตีไปเรื่อยๆครับผม โอ้ตรงนี้เอ้ยตรงนี้เยอะอยู่ตรงนี้หินเยอะอยู่ครับผม ว้าวนี่เลยเอาพี่ดาวดีคูรัสมา ทีเดียวจบครับผม จบปัญหาการฟาร์มหิน นี่เลยครับผม ปึ๊บ <laughs> ฟาร์มไปไอ้ย่ามีเจ้าจระเข้น้อยมาว่ะทุกคน นี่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 แม่มันเดินมาหาจริงๆด้วยโอ้โหกัดไปหนึ่งทีแล้วได้ดิอยากโดนใช่ไหมอยากโดนลูกหางลูกตุ้มพี่คาดเรียบโอ้โหทีเดียวเลยเหรอวะ โอ้ยาวตุ๊กเข้เข้าใจไหมนี่พี่ดาวดีคูรัสนะเว้ย โอ้โหตรงมาจากบ้านหลักเองจะมาห้าวหาญได้ยังไงนี่นะผมฟาร์มกันไปเรื่อยๆครับผม ก็ถือว่าเต็มกราฟอยู่นะพี่เอามาเนี่ยแล้วก็มืดแล้วด้วยครับผม มันถึงเวลาแล้วกลับบ้าน โอ้ยดูดิเราแบกน้ำหนักมาโอ้โหเรียกว่าหนักอะจริงๆแต่พี่ดาวเนี่ยพอน้ำหนักเยอะมันก็ยังกิ้งได้ครับผม พี่สามเขาก็ยังมีแบบเวลาวิ่งกดท่าวิ่งแล้วมันยังมีเบรกใช่ไหม แต่พี่ดาวคือแบบโอ้โห รับน้ำหนักได้เยอะจริงๆครับผม โอเคเดี๋ยวเราเอาผลไม้ไปด้วยพอเราได้ไปใส่ราง mod shop พอขอหน่อยนะพี่สามเขา เอาไว้ให้หลานๆกินกันหลานออกมาทั้ง3ตัวนู่นนะ <laughs> ขยันออกซะด้วยนะ นี่โอ้โห 3,000 เลยเหรอว้าวทุกคนโอ้โห พี่ดาวดีคุรัตแบกมายับยับครับผม แบกหินมายับยับนี่แหละคืนนี้แหละเราต้องได้อะไรครับผม วันนี้แทนที่เราจะได้ปลูกผักผลไม้โอ้โหได้มาหมู่บ้าน mod shop <laughs> ได้มาเล่นกับหมู่บ้าน mod shop เลยครับผมทำหมู่บ้าน mod shop ให้เสร็จก่อน โอเคเรามืดตึ๊บเลยครับผมนี่แหละเหตุผลที่เราเอาโทสมาเรารู้อยู่แล้วว่าต้องมืด เพราะว่าออกจากทางนะผมตรงที่ชายหาดตรงนั้นนะเรายังมีโทสมีอะไรปักไว้ให้พวกโดโดมันเห็นไฟครับผมแต่ mod shop คือมืดคือมืดเลยนะ เราไม่ควรทำอย่างนั้นครับผม ลูกทุกตัว ทุกตัวใช่หมดครับผมมีความจำเป็นหมด นี่มีความสำคัญเท่ากันหมดนะผม เราก็เลยจัดการทำเรื่องไฟให้ mod shop ด้วย แล้วพอมีรางด้วยนะเว้ย สวยงามครับผม โอเคละ เฮ้ยโอ้โหจะเดินมาติดไฟทำไมแล้ว <laughs> นี่ก็ไฟไหม้หรอกโอ้โหเดี๋ยวก็ไฟลวกเลือดลดตายอีก มันใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้โหมืดตึ๊บครับผมคบไฟไปก่อนมองไม่เห็นเลย หมอจอบเอ้ยเราน่าจะเอาไฟไว้ข้างนอกเนาะโอเคหลานๆทั้งหลายนี่มาแล้ว พ่อนี่มาแล้ว รางอาหารให้กินกันอย่างจุใจ เพราะว่าตัวเด็กเนี่ยมันยังฟาร์มไม่เป็นครับผม เราต้องป้อนด้วยเนี่ยเห็นไหมเราต้องให้อาหารผ่านรางครับผมเดี๋ยวนี้แหละก็กินกันเองโอเคเนาะ โอ้วันนี้ได้หมู่บ้าน mod shop ครับผมทุกคน <laughs> เดินกันอย่างน่ารักเลยฮะ mod shop โอ้โหแล้วดูโอ้โหเด็กๆเอาว่า5ตัวว่ะ mod shop วันนี้ว่ะไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยปลูกผักผลไม้แล้วกันครับผมค่อยวางระบบน้ำเพิ่มเติมเนาะโอเคทุกคนมืดมากแล้วไป เดี๋ยวเราของไปเก็บแล้วไปฟาร์มกันต่อด้วยไปพี่ดาวกิ้งลงเขาไปเลยกิ้งลงเนินไปเลย